ตัวอย่างเพิ่มกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราขึ้นเรื่องใหม่นะคะ 다가 นะจำได้ไหมเอ่ย 다가 คืออะไรคะความหมายของ 다가 คืออะไร
อ่าเหมือนกว่าครับ มากมากกว่า
คนละเรื่องกันเลยนะคะ กว่ามากกว่าคือคำนามบวก 보다 นะ คำนามบวก
อ๋อ
보다 ถึงจะแปลว่ากว่านะคะ กว่าคำนามตัวนั้นนะคะ เช่น A นะคะ A 보다 더 맛있어 A 보다 더 อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ B는 A 보다 더 จุดจุดจุดแปลว่ากว่า A นะคะคนละแกมมากันนะ อันนี้เป็นกริยา 다가 นะ การบ้านอันนี้ 다가 เนี่ย
ลำดับเหตุการณ์เหรอครับ
อะไรนะคืออะไรนะคะ
เป็นลำดับเหตุการณ์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ลำดับเหตุการณ์เหมือนกันนะ มันเป็นเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์เนี้ยนี่เป็นไทม์ไลน์เวลานะนะคะอ่ะเวลาเกิดขึ้นใช่ไหมเหตุการณ์ที่หนึ่งเกิดขึ้นยังไม่ทันจบเลยใช่ไหมเหตุการณ์ที่สองเกิดแทรกขึ้นมาใช่ไหมคะเกิดเกิดเกิดแทรกขึ้นมา เช่นเราดูทีวีอยู่แล้วมีคนโทรศัพท์เข้ามา นี่คือเหตุการณ์ที่เรากำลังดูทีวีใช่ไหมแล้วก็มีคน เขาโทรเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ เลยการที่หนึ่ง แบบ เหมือนเรากำลังเดินไปไหนสักที่หนึ่งอย่างเงี้ยเอาไปไหนดีไปตลาดแล้วกันอันนี้เป็นตาไปตลาดแล้วกันนะคะ ไปตลาดแล้วเราก็เจอเพื่อน อย่างเงี้ยนะคะ นะอันนี้โอเคไหมหรือว่าเราเดินลงบันไดใช่ไหมเมื่อกี้เดินลงบันไดใช่ไหมคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดแทรกมาคือหกล้ม อย่างเงี้ยนะคะ จะเป็น 다가 นะหรือว่าบางทีเหตุการณ์อ่ะคือ ของเกาหลีมันอาจจะเป็นแบบพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่สองต่อมาเลยก็ได้ เช่นเราขึ้นรถเมล์รถเมล์สายแปดเสร็จแล้วเราก็ไปต่อเป็นรถเมล์อีกสายหนึ่งหรือว่าเราไปต่อ지하철อย่างเงี้ยอันนี้จะเป็น 버스 ก็ได้ใช่ไหมอ่ะอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นเป็นรถบัสใช่ไหมนะอ่ะแล้วนี่ก็เป็น지하철หรือว่าเราจะไปต่อรถเมล์อีกสายหนึ่งไปเปลี่ยนเป็นสายสอง สองร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะก็คือเหตุการณ์ เกิดอันนี้แล้วไปต่ออันนี้เลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ส่วนมากเขาเรียกว่า mid action มันเป็นการที่เหตุการณ์เกิดแทรกขึ้นมา เหตุการณ์ที่หนึ่งยังไม่ทันจบก็เหตุการณ์ที่สองเกิดแทรกขึ้นมา หรือไม่ก็คือแบบลงจากอันนี้ก่อนหยุดพักจากอันนี้ก่อนแล้วไปทำอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ย เช่นอ่านหนังสืออยู่ อ่านหนังสืออยู่นะคะ เสร็จแล้วเราเกิดง่วงหลับไปอย่างเงี้ยโอเคไหม นะคะ นี่เรียกว่า 다가 อันนี้เข้าใจเนาะ นะคะ
นะครับ
คราวนี้มาดูกันนะมาดูตัวอย่างเพิ่มนะคะ อันที่หนึ่งเขาว่าไงคะ
อากานาเจมอฮะมอแฮนนี่ 만화책을 읽다가 친구 하고
다, 읽다가
อีกนะเป็นเขียว
읽 읽 읽다가 친구하고 같이 외출했어요.
อาก้า
읽 다가
มาดูกันนะคะ อาก้านะเจนะคะ
아 까 조 금 전 에
อากาแปลว่าอะไรคะ
แบบ จู่ๆเมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้โจกุมชอเนนั่นแหละใช่ไหมก็ก่อนหน้านี้นิดนึงอ่ะนะคะนะอากาศตอนนาเจตอนไหนคะ นัดกับพัมตรงข้ามกันนัดตอนไหนเอ่ย
낮
นัดเช้าอะครับ
นัดคือตอนกลางวันนะคะตอนที่ยังมีแสงอาทิตย์
อ่ะ
อาชิมชมชิมชอนหยอกรวมเป็นหนักได้นะคะโอเคไหมนะคะตอนกลางวันเธอทำอะไรใช่ไหมเขาทำอะไรคะมันพัดแช็กคืออะไร
만화책
เอ้ยมัน มันพัดแช็กคืออะไรคะ
อ่านอ่านหนังสือการ์ตูนครับ
อ่านหนังสือการ์ตูนคืออ่านจบไหม
อ่านยังไม่จบครับ
อ่านยังไม่จบใช่ไหม แล้วก็ทำอะไรคะไปทำอะไรกับเพื่อน
แล้วก็ แล้วก็เพื่อนก็ เพื่อนก็ชวนไป
เวท
출
ฮาดาเวแปลว่าอะไรคะ
외출하 밖에 나가다
ข้างนอกนอกครับ
ถูกต้องนะคะนะ
외출하다
นะคะชุลก็คือออกนั่นแหละถูกไหมเวคือผักใช่ไหมคะข้างนอกชุลคือนากาดา
나가 다 밖 에 나 가 다
พาเกนากาดา นะคะพาเกนาคาดาเนาะก็คือออกไปข้างนอกก็ไปข้างนอกกับเพื่อนใช่ไหมคะ
밖 에 나갔어 요.
นะ ก็อ่านไม่จบใช่ไหมเหตุการณ์นี้แบบ ยังอ่านหรือพอดีแบบจบหน้านี้พอดีปุ๊บไปกับเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะโอเคเนาะ
ครับผม
ต่อมานะคะ
ชิปเป้คาตากาชินกุเรนมานัสโซโย
ระหว่างอะไร
ก็คือ ระหว่างไปบ้านก็
ใช่ไหม
เจอเพื่อนครับ
อันนี้คือระหว่างทางที่เรากลับบ้านยังถึงบ้านยัง
ยังครับ
ยังนะระหว่างทางกลับบ้านเจอเพื่อนใช่ไหมนะคะอ่ะต่อมาเนาะ
밥은 먹다가 전화를 받았습니다 ก็คือระหว่างกินข้าวก็ ต้องรับโทรศัพท์ด้วยครับ
ต้องนะคะนะคือระหว่างที่เรากินข้าวอยู่ก็รับโทรศัพท์ใช่ไหมเหตุการณ์นี้เกิดแทรกขึ้นมาระหว่างที่เรากินข้าวอยู่กินข้าวไม่เสร็จนะต่อมานะคะ
공부를 하다가 졸려서 잤어요 ก็อ่าระหว่างเรียนนะครับ ก็แบบง่วง
ง่วงแล้วก็
잤어요.
ง่วงแล้วก็นอนครับ
ง่วงแล้วนอนไปเลยใช่ไหมคือยังอ่านไม่จบเลยใช่ไหมคะเรียนยังไม่เสร็จเลยนะอ่ะต่อมานะคะ
지하철 일 호선을 타고 가다가 시청역에서 두 호선을
อี
갈 아타세요.
이
아, 이 호선. 이 호선을, 이 호선을 갈아타세요.
으로 으로 바꾸다
นะคะอืมไปเปโรดีกว่าเนาะอ่ะนะคะแปลว่าอะไรคะ
처음에 뭘 탔어요?
ก็รถไฟใต้ดินรถไฟใต้ดินอะไรสักอย่างหนึ่งขบวนที่หนึ่งเหรอครับ
มันเป็นสายใช่ไหมคะซอนแปลว่าสายลายอย่างเงี้ยอิลโฮหมายเลขหนึ่งนะคะโฮแปลว่าหมายเลขนะก็คือสายที่หนึ่งนี้แล้วกันเนาะรถไฟใต้ดินสายที่หนึ่งเราทำไงคะ
อ่าขึ้นรถไฟใต้ดินสายที่หนึ่งครับไป
แล้วก็ยังไงต่อคะ
ไปแล้วก็เอ่อแล้วก็ไปขึ้นสายที่สองที่สถานีชีช่อง
ถูกต้องนะคะอันนี้จะคล้ายๆกับคือริโกนิดนึงใช่ไหมอันนี้ก็ไม่เชิงแบบไม่ใช่ว่าขึ้นสายที่หนึ่งอยู่แล้วขึ้นสายที่สองมันมันไม่ใช่ใช่ไหมก็ต้องแบบขึ้นสายที่หนึ่งแล้วก็ลงก่อนจบเหตุการณ์ที่หนึ่งก่อนลงก่อนแล้วก็ไปขึ้นสายที่สองนะคะแต่ต่อเนื่องกันทันทีใช่ไหมนะคะก็ก็อาจจะต้องดูจากรูปประโยคนิดนึงเนาะนะคะแต่ส่วนมากก็คือเหตุการณ์ที่หนึ่งยังไม่จบเหตุการณ์ที่สองเกิดแทรกขึ้นมาแบบเนี้ยนะคะจะคือดากาแต่บางทีก็เหตุการณ์ที่หนึ่งจบก่อนแล้วก็ต่อด้วยเหตุการณ์ที่สองแบบนี้ก็ได้แต่ต่อเนื่องกันเลยนะนะคะอันที่หกนะคะ
네, 맞아 요.
축구를 하다가 넘어져서 넘어져서 다쳤어요. อ่าก็เตะเตะบอลอยู่ครับแล้วก็นมช
ที่ดัง
넘 어 지 다.
normal 지 다 넘어지다แปลว่าหกล้มนะคะ 넘어지다 넘어져서อันนี้คือลำดับเหตุการณ์นะคะหรือจะมองเป็นสาเหตุก็ได้อยู่นะหกล้มแล้วยังไงต่อคะทัชชิดาแปลว่าได้รับบาดเจ็บ
หก ครับ
다치다.
ทัชชิดาได้รับบาดเจ็บล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมหรือเพราะล้มได้รับบาดเจ็บก็ได้นะตรงนี้คือเราเล่นฟุตบอลอยู่ใช่ไหมแล้วหกล้มเกิดแทรกขึ้นมาอันนี้โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อันที่เจ็ดนะคะ
잠은 자다가 친구에게 전화가 와서 나갔어요.
서가 더 정확한 데.
ก็ อ๋ออ๋ออ๋อก็คือหลับหลับอยู่ครับแล้วก็มีเพื่อนโทรมา
อืม เพื่อน อืม
네, 오다가 이미 정해져 있어가 지고 괜찮아요.
นะคะ อืม นะเพราะมันเป็นโอดา อันนี้จริงๆที่เอามาจากเว็บไซต์อ่ะก็ก๊อปก๊อปก๊อปมาไม่ได้ดูนะคะ จริงๆต้องเป็นจากใช่ไหมนะคะ 에서 오다 ใช่ไหมปกติแล้วนะคะ
에게서 오 다, 받 다.
ถ้าเป็นสถานที่มันจะเป็น 에서 오다 ใช่ไหมถ้าเป็นสถานที่นะคะ สถานที่นะจะเป็น 에서 오다 มาจากที่ไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจากใครมันจะใช้เป็น 한테서 에게서 นะ จากคนน่ะนะคะ จะใช้เป็น 한테서 에게서 โอเคเนาะเพราะหนังสือตัวอย่างมันน้อยไปก็เลยไปหาจากเน็ตก๊อปก๊อปมาอ่ะโอเคเนาะนะคะ นี่เปลี่ยนเป็น 에게서 นะ เพราะว่ายังไงคะ นอนอยู่แล้วยังไงคะ
자 다가
แล้วก็เพื่อนโทรมาให้ฉันออกไป
เออเพื่อนโทรมาก็เลยออกไปใช่ไหมโอเคเนาะ
음, 친 구 때문 에 일어났어.
นะคะ ที่แปดนะคะ
음, K 드라마.
한국에서 대학교를 다니다가 그녀를 만났어요. อ่าก็คือมันไปกลับอะครับไปกลับ
ก็คือไปใช่ไหมเออเวลาก็ไปกลับก็คือไปนั่นแหละยังเรียนอยู่ในมหาลัยใช่ไหมนะคะนะเรียนมหาลัยที่เกาหลีแล้วไงคะ
มหาลัย ครับแล้วก็อ่า
ยังเรียนไม่จบนะยังเป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมอ่ะยังอยู่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ยังไม่จบนะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะเกิดเหตุการณ์อะไรแทรกขึ้นมา
음, 음. 그 중간 어딘 가
ก็เจอก็เจอเจอเจอ
เจอใครคะ
그 냥
คือยอคือใคร
그냥
ยอแปลว่า
คืนยาว
여 자
ยอจา
อ๋อ
ยอคือยอจานะคะ
그 그 여자
อาจจะเช่นมียอเคยได้ยินไหม
미녀
มีแปลว่าเยปปืดา มีแปลว่าสวยงามใช่ไหมคะเหมือนมียงชีเลยอย่างเงี้ยนะคะยอแปลว่ายอจานะ
예 쁜 여자
นะคะความหมายก็คือเย็บปื้นยอจานั่นแหละเนาะนะคะก็เจอผู้หญิงคนนั้นนะอาจจะแบบพล็อตซีรีส์เกาหลีอย่างนี้ป่ะนะคะ
예 쁜 여 자 음. 그래서 앞 에다 꽃을 붙이게 돼요.
อืม
꽃처럼 예쁜 여자. 꽃미 녀, 꽃미남,
อืม จะบอกเอากดไปใส่ก็ได้นะคะ
꽃.
เวลาพูดถึงใครสวยๆเปรียบเทียบกับดอกไม้ใช่ไหม
음, 꽃미 녀,
คนมียอนะคะโอเคเนาะข้อที่เก้านะคะ
꽃미남.
아이가 왜 다쳤어요? 야구를 하다가 공에 맞았어요.
ธิดาใหม่แล้วใช่ไหมทำไมได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะยากุเรฮาดาคืออะไรคะ
치 다 야구
อยากอาเบสบอลครับ
เบสบอลเล่นเบสบอลอยู่เกิดอะไรขึ้นคะ
어,
แล้วก็
การแทกเนี่ย
อ่ะลูกบอล
ลูกบอลมัตตา
맞다.
ก็คือแบบโดนลูกบอลใช่ไหมคะนะน่าจะน่าจะอาจจะเพื่อนตีโดนใช่ไหมนะคะอันที่สิบนะคะ
ออก 어디에 다녀오세요? 요리를 하다가 피가 없어 서
파, 파,
ค่ะ
파.
파 요리를 하다가 파, 파가 없어서 사왔어요.
아까 숙제한 거랑 똑같네. 요 리를 하다가 만들다가
อืม นะคะบอกเหมือนในการบ้านเลยใช่ไหมโยริฮาดานะคะหรือจะใช้เป็นมันทือดาก็ได้ใช่ไหมนะคะเป็นมันทือดากาก็ได้เนาะเปลี่ยนได้นะคะนะพี่ไม่ใช่แล้วนะพี่แปลว่าเลือดนะคะอันนี้ผ่านะเขาว่ายังไงคะเขาถามว่าอะไรคำถามถามว่าอะไรคะ
만들 다 가 파, 파.
อ่าไปไหนมาครับ
อ๋อไปไหนใช่ไหม
ครับผมก็ก็บอกว่าอ่าแบบกำลังทำอาหารอยู่แต่ว่าต้นหอมหมด
หอมหมดก็เลย
ก็เลยต้องไปซื้อมา
ไปซื้อมาซาโซวาซอโยใช่ไหมคะลำดับเหตุการณ์นะแต่ละซอได้นะคะเอาซอละซอได้นะ
음, 다 사왔어 요. 이거 와,
นะคะ
친구 와.
ข้อสิบเอ็ดก่อนนะคะ
잠은 자다가 무서운 꿈은 꿨어요.
คืออะไรคะ
อ่ากำลังนอนอยู่แล้วก็ฝันร้ายครับ
ต้องนะฝันที่มันน่ากลัวฝันร้ายเนาะนะคะเก่งมากข้อสิบ
ก็ซอโยนี่คือคือ
อ๋อ
못 꾸
อะไร
มาจากคูดาค่ะ
다, 꿈을 꾸다,
คูดาเป็นกริยาของเขานะคูดาแปลว่าฝันความฝันคือกลุ่มนะคะรวมกันก็ได้นะกุมมือกู
อ๋อ
꾸 다,
ดานะคะเวลาผันโยเป็นกูอโยผันอดีตก็เลยเป็นกูออสซอโยใช่ไหมเว้ยนะคะ
다, 워 요, 워 요,
กู อโย นะนะคะหรือจะ
워 요,
ย่อเป็นกูอโยแบบนี้ก็ได้เนาะนะคะย่อไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะโอเคเนาะ
ครับ 친구와 이야기를 하다가 웃었어요. ก็อ่าอ่าแบบคุยคุยกับคุยเล่นกับเพื่อนครับแล้วก็ขับ
แล้วก็ขำใช่ไหมเปลี่ยนเป็นลังก็ได้เปลี่ยนเป็นทาโกก็ได้นะคะนะสามารถเปลี่ยนได้เนาะคุยกับเพื่อนอยู่ใช่ไหมยังคุยไม่จบเลยขำขึ้นมาก่อนใช่ไหมนะคะอ่ะสิบสามนะ
하 고
영화를 보다가 잠들었어요. อ่าดูหนังอยู่ครับแล้วก็
หนังแล้วเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่เราดูหนังเกิดอะไร
แล้วก็หลับครับ
หลับใช่ไหมนะคะอันที่สิบสี่นะ
중국어.
중국어를 배우다가 너무 어려워서 포기했어요. อ่าเรียนภาษาจีนอยู่แต่ว่า
แล้วไงคะ เหตุการณ์ที่เกิดแทรกขึ้นมาคืออะไร
อ่า
ข้างหน้าเป็นเหตุ ข้างหลังเป็นผล
แต่ว่ายอมแพ้ล่ะครับ
อืม ยอมล้มเลิกไปเพราะอะไรคะ ทำไมถึงเลิกยอม
เพราะว่า
เพราะว่า
มันยากมากครับ
นะคะ สรุปก็คือระหว่างเรียนเรียนเรียนอยู่รู้สึกเออมันยากช่างมันเลิกเรียนแล้วนะคะ โอเคเนาะสิบห้านะ สุดท้ายนะคะ
미국에서 회사에 다니다가 한국으로 이사 왔어요.
ตอนนั้นทำไมคะ
อืม
เกิดอะไรอยู่ แล้วก็ยังไง
ไปกับบริษัทที่อเมริกาครับ
ก็คือยังไปบริษัทนั่นแหละ ก็คือไปทำงานใช่ไหมในที่นี้ไปกลับที่บริษัทก็คือไปทำงานนั่นแหละใช่ไหมคะนะเราไปทำงานที่อเมริกาใช่ไหมแล้วไงคะ
ครับแล้วก็แล้วก็ต้องย้ายกลับมาที่เกาหลี
อืมนะคะนะอ่ะย้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าย้ายกลับมาหรือเปล่ารู้แต่ว่าเออย้ายมาเฉยๆเนาะแต่ไม่รู้ว่าเขาตอนแรกอยู่เกาหลีอยู่แล้วแล้วย้ายกลับมาหรือเปล่าใช่ไหมนะคะอ่ะโอเคไหมอ่ะอันนี้นะคะอืมอันนี้โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่ะอันนี้พอเข้าใจมากขึ้นไหมคะสำหรับดากา
เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ
โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะสมมตินะเป็นแกมมาไหนที่มันน่าสนใจก็จะหาตัวอย่างมาเพิ่มให้ด้วยละกันเนาะนะคะ แต่ว่าดูจากส่วนมากแล้วน่าจะเป็นแกมมาที่ยังไม่ยากมากนะตอนนี้นะคะ นอกจากแกมมาที่บางอันต้องเห็นตัวอย่างเยอะๆหน่อยก็จะเอามาเพิ่มให้นะคะ